พาเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ Spotify ของน้องลิซ่านะคะ ที่เป็นไบโอการแนะนำตัวมันต้องแบบนี้สิคะบอส ล่าสุดแม่แม่แฟนคลับนะคะเขามีการแชร์ข้อความที่เป็นไบโอของน้องลิซ่าใน Spotify มันเกินกว่าคำว่าสำเร็จของเธอกับ BLACKPINK คือแบบว่าสาธยายอะไรมากมายเรียกได้ว่าทำให้แม่ๆนี่ปลื้มอกปลื้มใจนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่ามีผู้ติดตาม แปดล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ผู้ติดตามค่ะ และก็มีผู้ฟังรายเดือน สิบแปดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ผู้ฟังรายเดือนนะคะ เขาบอกว่าLALISAมโนบาลเป็นแรปเปอร์นักร้องและนักเต้นที่เป็นที่รู้จักดีในฐานะสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปชื่อดังระดับโลกอย่าง BLACKPINK ลิซ่าเป็นที่รู้จักในฐานะสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปที่ได้รับความนิยมสูงสุดวงหนึ่งอย่าง BLACKPINK นอกเหนือจากความสำเร็จกับ BLACKPINK แล้วลิซ่ายังทำลายสถิติต่างๆ มากมายทั่วโลกในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยซิงเกิลLALISA และ Money ติดอันดับท็อป สิบ ของ Billboard Global สองร้อย และ Money ครองสถิติเพลงของศิลปิน K-pop หญิงเดี่ยวที่ติดอันดับยาวนานที่สุดใน Billboard Hot หนึ่งร้อย ในสหรัฐอเมริกาและใน ยู เค Single Chart ลิซ่าทำลายสถิติโลกกินเนส สาม รายการในปี สองพันยี่สิบสาม ในฐานะศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมมากที่สุด ปัจจุบันมีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์ม หนึ่งร้อยสี่ ล้านคน นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้ชนะรางวัล K-pop เดี่ยวคนแรกทั้งในงาน เอ็ม ที วี Video Music Award และ เอ็ม ที วี Europe Music Award ลิซ่าเพิ่งปล่อยซิงเกิลและมิวสิกวิดีโอใหม่ของเธอ New Woman ร่วมกับโรซาเลียผ่านทางค่าย Loud ซิงเกิลใหม่นี้ตามมาหลังจากปล่อยซิงเกิล Rockstar ซึ่งไต่ชาร์ตเพลงได้อย่างรวดเร็วหลังจากปล่อยซิงเกิลนี้ นอกจากงานเพลงแล้วลิซ่ายังเตรียมรับบทนำในซีรีส์ยอดนิยมของ เอช บี โอ Original เรื่อง The White Lotus Season สาม นอกจากความโดดเด่นในระดับโลกของดนตรีและการแสดงบนเวทีที่ไม่มีใครเทียบได้แล้ว เธอยังเป็นที่รู้จักจากรสนิยมแฟชั่นที่เป็นเอกลักษณ์และสไตล์การสร้างเทรนด์ซึ่งทำให้เธอเป็นกำลังสำคัญในอุตสาหกรรมแฟชั่นระดับโลก เธอมีหุ้นส่วนสำคัญสำคัญมากมายและปัจจุบันเป็นพรีเซนเตอร์ของบุครีปาดยิ่งใหญ่ไหมคะแม่ แล้วเปรียบเทียบสภาพตอนที่อยู่กับ วาย จี เนาะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะคะอยู่ในฐานะค่าย LLOUD แก้ไขแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ โปรโมทผลงานของตัวเองไปเลย นี่คือความภาคภูมิใจเรียกได้ว่าแฟนคลับเขาปลื้มนะคะ มันเกินไปกว่าความสำเร็จของเธอกับ BLACKPINK นะคะ เพราะว่าน้องยังทำลายสถิติมากมาย ที่เรียกได้ว่าเกิร์ลกรุ๊ปบางวงก็ทำไม่ได้นะแม่ นี่มันต้องแบบนี้ค่ะ โอ้โห แม่แม่แฟนคลับได้เห็นต่างปลื้มอกปลื้มใจเลยค่ะงานนี้ แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ พอได้เขียนเองก็จะปล่อยหมดประมาณนี้นะคะ sis ก็เลิกก็ปังไปเลยสิคะ ซึ่งโมเมนต์นี้ค่ะไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามันเป็นการเปรียบเทียบเนาะเห็นไหมคะว่าแม่แฟนคลับนี่เข้ามาเปรียบเทียบ LLOUD กับ วาย จี วาย จี เขียนให้น้องลิซ่าสั้นกระดือจืดไม่ให้เครดงเครดิตอะไรเลยแถมบางทีเขียนข่าวน้องลิซ่าก็เขียนค่าย LLOUD ผิดทั้งๆที่ชื่อบริษัทค่อนข้างที่จะสั้นกว่าเพื่อนอ๋อมันเป็นไปได้อย่างไรล่ะแม่บ้าบอสุดๆมันต้องแบบนี้สิคะบอส
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?